ครับผมก็สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรามา ทดสอบนะครับ ลับคมปัตตาเลี่ยนนะครับปัตตาเลี่ยน ลับคมปัตตาเลี่ยนนะครับตัวนี้ มันจะใช้มานานแล้วนะครับหลังที่จากผม มีวิธีการใหม่ก็คือ ใช้ กระดาษทรายนะครับ เนี่ยกระดาษทรายเบอร์ 1000 นะครับเบอร์ 1000 เท่านั้นนะครับ เพื่อ ความละเอียดนะครับ แบบไม่ต้องถอดเยอะนะครับ เรามาดูความคมของปัตตาเลี่ยนตัวนี้ก่อนนะครับอันนี้ไม่ได้ตัด ยังไงไม่ได้ใช้แบบ นานแล้ว เฮ้ยไม่ใช่หมายถึงเนี่ยตัดเป็นประจำ เนี่ยตัดเป็นประจำแต่คือไม่ได้ฝน ไม่ได้ลับคมมานานแล้ว มันต้องอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูเนี่ย เดี๋ยวเปิดเครื่อง ผมจะตัด ความคมของมันก็ ปกติถ้ามันคมมันก็จะแบบ มันก็จะขาดไปเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามันไม่ค่อยคมเท่าไหร่ เพราะ ตัดอย่างเดียว ตั้งแต่ที่ผม ลงคลิปที่ว่าแช่น้ำมันนะครับผมก็ ไม่ค่อยได้รับอีกเลยเพราะว่ามันยังคม พอตัดได้นะครับ เรามาดูนะครับวิธีทำก็คือเราจะแง้มฝาตัวนี้นะครับสิ่งที่ใช้ก็คือไขควงธรรมดาก็ได้นะครับ เนี่ย เราก็มา หมุนออกนิดนึงเหมือนเปิดปาก เปิดปาก สัก3รอบนะครับ1อันนี้2แล้ว3อันนี้ก็ออกสัก3รอบ1 2 3เพื่อเปิดปากนะครับ ปากตรงนี้ เนี่ย เราก็ ใช้ ตัวนี้ครับ ตัวข้างบนเนี่ยจะเป็นฟันขยับนะครับข้างล่างจะเป็น ฟันอยู่นิ่งนะครับเราใช้กระดาษทรายนะครับเบอร์ 1000 ตัดในรูปลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย ตัดในลักษณะแบบนี้ เราก็ พยายามที่จะ กดลงไปนิดนึงเปิดปาก ผมได้สูตรใหม่มาคิดนานแล้วแหละแต่ว่ามีคนเอาไปลง YouTube แต่ว่า คือ ผมก็คิดเล่นๆนะเอ๊ะเราทำเอากระดาษทรายเนี่ย มาใส่ได้ไหมวะ ยังคิดอยู่ว่าแบบไม่ต้องถอดประกอบให้ยุ่งยากอ๋ออันนี้คือหลุดนะครับอันนี้ไม่พังนะครับมันก็ยังใช้ได้ เอาใหม่ประกอบเข้าใหม่ โอเค มันสามารถถอดล้างได้พวกนี้ โอเค ใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ แค่น็อตมันจะโผล่ออกมานิดนึงเนี่ยน็อตจะโผล่มา แต่เรามาใช้ตรงนี้ จะอาจจะเข้ายากนิดนึง ต้องหาวิธี เปิดปากมันให้ได้นะ เพราะมันเป็นสปริงดีด เนี่ย ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับ อะไรเลยเนี่ยปึ๊บ ระวัง เห็นไหม เนี่ย แค่นี้ เนี่ย แค่นี้ เราก็ได้ ใบจะไม่เบี้ยวนะครับ ไม่ต้อง เพราะเราไม่ได้ถอด เราก็กลับมา ที่เดิม แล้วก็มาหมุน เมื่อกี้เราหมุนออกเยอะเกินไป หมุนกลับคืน ขอโทษ หมุนกลับไป หนึ่ง สอง คืนไปแค่นี้พอนะครับ อย่าไปเอาแน่นนะครับ ถ้าแน่นมันจะบาง มันจะติดเกินไป อาจจะทำช้านิดนึงเพราะทำมือเดียว หนึ่ง สอง โอเค เนี่ย แค่นี้นะครับ เนี่ย รู้สึกว่า มันก็จะ หลวม หมุนได้นะครับ ขยับได้ แต่เราไม่ให้มันขยับนะครับ ตอนเปิดเครื่อง ปึ๊บ ทีเนี้ย ผมสมมติผมเปิดนะ ผมก็จะหักลงมาแบบเนี้ย หักลงมาแบบเนี้ย ปึ๊บ แล้วก็เปิด ผมก็หักเครื่องอย่างเงี้ย ใบมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะเสียงดังนิดนึง อันนี้ ปึ๊บ ผม ปิดเครื่องนะ ผมจะฉีดน้ำมัน ฉีดน้ำมัน อันนี้เป็น โซนิกนะครับ โซนิก มันโซนิก ฉีดทั่วไป เราก็มา ฉีดเข้าไป ประมาณ2ครั้ง ให้มันลอยๆเลยนะครับ อันนี้คือสูตรใหม่ เราก็เปิดเดินเครื่อง จับไว้ข้างหนึ่งก็ได้ ไม่ต้องกดนะครับ ไม่ต้องกด ปล่อย ดีไปนะครับ อาจจะจับผ้าไว้นิดนึง เพราะว่า ไม่ให้ผ้าขยับ แบตก็จะแรง มันก็จะทำหน้าที่เหมือนรับมีดนะครับ มันก็เหมือนรับมีดนะครับ เรา ก็ลองขยับใหม่อีกนิดนึง ขยับอีกนิดนึง แล้วก็เดินเครื่องใหม่ วิธีนี้จะง่ายนะครับ สำหรับพี่ๆคนไหนลองทำตามกันได้นะครับ สัก2 นาทีนะครับ ผมก็จะรันไป นะครับผมรันเลขไป พยายามอย่าให้กระดาษทรายขยับนะครับ เราก็เลื่อนหาลายใหม่ไปเรื่อยๆ หน้าใหม่ เพราะว่า อันนี้ สัก2 นาทีนะครับ เปิดทิ้งไว้เลย รับรองว่า สูตรนี้คมมากเลยนะครับ เหมือนถอดมาฝนอะแต่ว่าคือไม่ต้องถอดเครื่องอะ อย่าลืมใช้น้ำมันนะครับ ถ้าไม่ใช้น้ำมันมันจะแห้ง เนี่ยหรือเราจะจับแบบนี้ก็ได้เนี่ย จับให้มันตรงๆนะ อย่าให้มันล้มไปข้างใดข้างหนึ่ง เนี่ย สูตรนี้ผมบอกเลยว่า คม ก็เหมือนถูมีดกับหินนะครับ หินลับมีดอ่ะ ก็เหมือนกัน หลักการเดียวกัน นะครับ เราก็ทำไป พอรู้สึกว่าพอแล้วปุ๊บ ผมพอแล้ว ผมก็ถอดออก ดึงออกเลยนะครับ เรามาเช็คดูขอบๆนะครับโอเค ผมพอแล้ว ผมจะ หมุนให้มันแน่นเลยนะ ตามเดิมตามรอบมือผม อันนี้แน่นแล้ว เดี๋ยวฝั่งนี้ อาจจะมืดหน่อยนะครับ อันนี้ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมมาเช็คความเรียบร้อยอีก โอเคไหม รู้สึกเสียงแน่นๆกว่าเดิมนะครับ เสียงมันจะแน่นกว่าเดิม อันนี้ผมทำสดๆเลยนะ ผมจะใช้กระดาษอันเนี้ย อันนี้แผลเก่ามัน นี่คือแผลเก่า ผมก็จะ มาลองเช็คใหม่ มันคมไหม โอ้ผมว่ามันก็ ใช้ได้อยู่นะ มันเข้าเร็วอยู่ ถ้าผมดันนะ มันก็เข้า พูดถึง อันนี้มันยังเปียกน้ำไง มันมีน้ำมัน แต่ความรู้สึกผมว่า คือมันฟันมันมาเร็วกว่าเดิมอ่ะ เห็นไหม มันกินเร็วกว่าเดิม มันกินเร็วกว่าเดิม มันอยู่ที่ผมจะดันไง เอาง่ายๆก็คือ เดี๋ยวผมมาลอง เนี่ย สมมติว่าเป็นเส้นขนเนาะ ผมไม่ได้ลองชุดแรก เนี่ย ถ้าเป็นแปรง อันนี้แปรงใหม่ๆเลยนะครับ แปรงใหม่ๆ มาใช้กับตัวนี้แหละ ผมจะลองตัดดูนะครับ รู้สึกว่ามันคมกว่าเดิมนะ ได้อยู่นะเนี่ย แปรงแข็งมากเลยนะ มันจะไม่เหมือนเส้นผมนะเนี่ย โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ อันนี้เราก็อย่าลืมหยอดน้ำมันนะครับ เพราะว่ามันแห้งไปเมื่อกี้ เราก็ เนี่ย เราก็เลี้ยง ไปครับ ตอนนี้เราก็สามารถเก็บไปใช้ได้ครั้งใหม่ได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ